อ่ะพี่ติ๊กรู้สึกยังไงบ้างคะวันนี้
เอ่อก็รู้สึกว่าเอ่อตื่นเต้นมากนะครับ ก็ถือว่าเป็น เป็นเอ่องานของเราอีกหนึ่งชิ้นที่เป็นงานใหม่ๆนะครับ ที่ได้รับโอกาสดีๆ แล้วก็วันนี้เนี่ยมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนนะครับ แล้วก็บวกกับได้รับการตอบรับแบบนี้เนี่ยก็รู้สึกว่า ตื่นเต้นมากๆเลยครับตื่นเต้นจริง
ได้ดูบางส่วนแล้วต้องได้ดูแล้วนะคะ
ๆเอ่อก็ต้องบอกว่า คือได้ดูตั้งแต่กระบวนการเอ่อตั้งแต่ถ่ายทำนะครับ จนถึงขั้นตอนสุดท้ายวันปิดกล้อง แล้วก็ตอนนี้เนี่ยก็เข้าสู่ในกระบวนการเอ่อการตัดต่อนะครับ รวมถึงการเอ่อลงเสียงการเอ่อแก้ไขปรับปรุงต่างๆ ก็ได้ดูจนถึงขั้นตอนสุดท้ายเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น วันที่ทุกๆคนจะได้ดูตอนแรกพร้อมๆกัน
ได้ ตอนคนอื่น
ก่อนใครในโลกครับ
อืม มันหายเหนื่อยไหมครับพี่ติ๊กเพราะว่ามันเสร็จสิ้นแล้วเพราะว่ามันจะเตรียม on air แล้วของวันพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นผู้จัดเรื่องแรกด้วย
ฮะคือเอ่อคำว่าเหนื่อยก็สะกดไม่เป็นอยู่แล้วนะฮะ
เอ่อ
แล้วกดดันไหมคะ เพราะว่าเปิดมาปุ๊บคนตั้งแต่เปิดตัวแล้วเนาะ
<laughs> ใช่ฮะเอ่อกดดันเนี่ยคือกดดันฮะ คือต้องบอกว่าเอ่อ มันมีความคาดหวังอะเนาะมีความคาดหวังอยู่แล้วเราอยู่บนความคาดหวังของ
จะได้ยิน
ใครหลายๆคนนะครับเอ่อแฟนๆช่องเจ็ดเอ่อกลุ่มคนดูละครแฟนๆคลับของนักแสดงนะครับรวมถึงเอ่อทางสถานีช่องเจ็ดด้วยนะครับแล้วก็เราคิดว่าทุกๆคนก็อยากจะให้ อ่าละครเรื่องลมพัดผ่านดาวเนี่ยเอ่อ ประสบความสำเร็จเรตติ้งดีๆผู้ชมชมเยอะๆได้รับเสียงตอบรับที่ดีมีแต่คนชมตลอดอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันเนี้ยเราเข้าใจในการในการความคาดหวัง แล้วก็ในส่วนในส่วนตัวผมเองเนี่ยครับผมก็อยากจะพยายามที่จะ ทำเรื่องนี้ให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับก็เอ่อคิดให้เยอะขึ้นคิดหน้าคิดหลังต่างๆรวมถึงในขั้นตอนที่อยู่ในช่วงขั้นตอนระหว่างนี้ก็คือการตัดต่อด้วยครับ
ครับ ตัวพี่ติ๊กคาดหวังกับเรตติ้งไหมครับเพราะว่านักแสดงขับข้างคุณภาพอย่างตัวพี่อ้ำอย่างเงี้ยมาเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเบอร์หนึ่งของ
คือคำว่าเรตติ้งเนี่ยผมไม่แน่ใจหรอกครับว่ามันต้องขึ้นอยู่กับอะไรหมายถึงว่าไม่ใช่ขึ้นอยู่กับอะไรขึ้นอยู่กับตัวเลขต้องไปในทิศทางไหน
อืม
นะครับแต่ว่าเราคิดว่า แน่นอนในในฐานะของคนที่ที่ที่ผู้จัดแล้วก็คนทำเนี่ยครับเราก็อยากที่จะให้
ผู้จัด
เอ่อ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีๆนะครับได้กระแสที่ดีโดยเฉพาะเรื่องของกระแสเนี่ยครับไม่ว่าทางทั้งเอ่อ ออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์อะไรเงี้ยครับเราก็เราก็อยากให้เป็นแบบนั้นด้วยเหมือนกันนะฮะ
แล้วมาลงในช่วงจังหวะผังใหม่ของช่องเจ็ดด้วยสี่วันรวด
สี่วันรวดครับเป็นผังใหม่
เป็นการเปลี่ยนแปลง
การเปลี่ยน
เป็นการเปลี่ยนแปลง
เออของละครเลย
มาเจอแบบนี้มันยิ่งแบบเฮ้ยการตัดต่อของเรามันจะต้องแบบ ให้ดูแบบลุ้นขึ้นนะคะ
ก็เอ่อในขั้นตอนของการตัดต่ออาจจะเอ่อยากนิดหนึ่งเพราะว่า ตัวของบทที่เป็นบทโทรทัศน์เนี่ยครับเขาก็จะถูกวางไว้เป็นแบบ หนึ่งตอนสองตอนสามตอนแล้วก็จบ ในจังหวะจบที่เราอยากจะให้จบนะครับแต่พอเวลาเราต้องเปลี่ยน
ครับ
เพื่อ ทำให้การออกอากาศเปลี่ยนไปนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ เอ่อเราจะหาหรือว่าเราจะตัดจังหวะ ความสนุกของตอนนั้นๆหรือว่าตอนจบที่เราคาดหวังเอาไว้เนี่ยอาจจะค่อนข้างจะยาก
ครับพี่ติ๊กเห็นว่าใช้เทคนิคพิเศษเข้ามาช่วยแบบว่าใช้ทีมงานของเกาหลีเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับการตัดต่ออะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออเราไม่มีเทคนิคเกาหลี
ไม่ได้แบบว่าเป็นแบบทีมงาน
<laughs> ครับ ไม่มีครับเราไม่มีทีมงานเกาหลี
แล้วลงทุนไปเยอะขนาดไหน
เอ่อก็ตามปกตินะครับ
อ๋อ
คือทุกอย่างเป็นเป็นขั้นตอนกระบวนการแล้วก็เป็นทีมงานไทยหมด
อืม
นะครับเอ่อแล้วก็เป็นขั้นตอนตามปกติถ่ายทำเสร็จแล้วเอ่อเข้าห้องตัดเอ่อมีการเรื่องของเอ่อแก้ไขปรับ แสงสีเสียงต่างๆนะครับลงเสียงอะไรอย่างเงี้ยทำ title ทำ teaser อะไรอย่างเงี้ยครับทำเพลงประกอบละคร เอ่ออันนี้ผมไม่ทำเองนะครับเอ่อทางทางแกรมมี่เป็นคนทำ
ครับ
มีการปรับบทไหมคะ เห็นบอกว่าในเรื่องมีความเซอร์ไพรส์หลาย ๆ อย่าง
อ่าใช่ฮะใช่ครับก็ก็เซอร์ไพรส์เรื่อยๆครับคือเราคือเราอยากคือความเซอร์ไพรส์เนี่ยครับมันคือ คือความสนุกแล้วก็ทำให้ เกิดการน่าติดตาม ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลยก็อาจจะ
ก็จะละครไปเอง
ไม่ค่อยสนุกอะเนาะนะครับก็เหมือนกับซีรีส์หรือว่าละครทั่วๆไปอะครับที่จะมีอะไรให้ให้ให้ติดตามตลอดเวลา
ครับ
เรื่องแรกเรา
ครับ
พี่ขอ
ติดใจไหมคะงานผู้จัด
ติดใจไหมครับ อยากเป็นอีกสักเรื่องไหมครับหรือว่ารอให้เรื่องนี้มัน
เพราะใช่คือคือผมว่า <laughs> รอให้เรื่องนี้จบเสร็จสิ้นเรียบร้อยก่อนแล้วก็ดูกระแสการตอบรับดีกว่าไม่ใช่ว่าเราอยากคนเดียวไม่ได้ครับเราต้องถามว่าเออคนคนดูอยากให้ผมทำต่อหรือเปล่าด้วยนะฮะครับ
แต่ถ้ามันปังก็คือจะมีเรื่องต่อไปแน่นอน
เอ่อยังไม่แน่ใจครับ <laughs> ครับต้องคือต้องดูว่าเราเราสามารถที่จะมั่นใจได้ว่าเราจะหาเรื่องแล้วเราจะมีเวลาที่จะทำเอ่ออะไรเรื่องนั้นๆได้ดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับได้มีเวลาเต็มที่ไหม
พี่ติ๊กคะเห็นว่าเอ่อบทละครนี้มีสอง
ทำไมหนูถึงไปนั่งยองๆขนาดนั้น
เห็นไหม
เขาเพิ่งมา
บทบทสรุปมีสองอ่าทั้งพี่ติ๊กแล้วก็สองเวอร์ชันตอนจบ
ตอนจบ มีสองเวอร์ชันเหรอครับ
เออคือเฉพาะตอนจบนะครับตอนจบมีสองแบบ
อ่า
ก็คือมันจะเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆในช่วงสั้นๆนะครับนิดๆหน่อยๆซึ่ง คิดว่าตอนจบในแบบที่สองเนี่ยจะไปอยู่ในส่วนของออนไลน์ ครับ
อ๋อแต่ว่าได้เห็นจบทั้งสองแบบอยู่แล้ว
ได้เห็นอยู่แล้วได้เห็นอยู่แล้วครับ
ในรูปแบบทีวีและออนไลน์
ใช่ฮะใช่ฮะ
อันนี้พี่
ใช่ครับ
พูดถึงบทบาทผู้จัด มันต่างกับนักแสดงที่แบบที่เล่นมา ไหมเป็นยังไงบ้าง
ก็ ต่างนะครับ ก็อาจจะเป็นความรับผิดชอบต่างๆนะครับในการที่เราจะต้องเอ่อ รับผิดชอบตลอดทั้งกระบวนการนะฮะ เอ่อในการที่จะต้องทำให้ เกิดการ ขับเคลื่อน โดย เรียกว่าทีมงาน
ครับ
นะครับนะครับ
อันนี้
ว่าจะต้องแบบถอดบทออกไปมันเป็นเหมือนแบบคนตัวเล็กๆที่แบบไปยื่นให้ช่ อะไรอย่างเงี้ยเห็นพูดบนเวทีไหม
อ๋อใช่ค่ะก็ต้องเป็นแบบนั้นนะฮะเราก็ทำตามกระบวนการเราก็เหมือนกับคนที่เข้าไป เอ่อ ใช่ครับเข้าไปนำเสนอเข้าไป present งานเข้าไป pitching อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ ตามกระบวนการเลยเราก็ คือตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามันคือเรามีความรู้ในเรื่องของการเป็นผู้จัดคือเป็นศูนย์นะครับก็ค่อยๆเริ่มไปค่อยๆลุยไปทำให้นึกถึงตอนที่ก่อนหน้านี้ผมเคยทำแบบนี้ครั้งหนึ่ง ตอนทำรายการ Navigator ก็คือผมยื่น proposal ไป present กับทางช่อง นะครับโดยตรงอันนี้ก็เช่นเดียวกัน
ครับอันอันนี้ออกจากป่ามาเพื่องานนี้เลยไหมครับ
ครับ จริงๆแล้วก็ออกจากป่ามาพอสมควรแล้วนะครับ
อ่า
ออกจากป่าพอสมควรแล้วคือก่อนหน้านี้ ที่ยุติบทบาท Navigator เนี่ยเพราะว่าเราต้องรับผิดชอบอะไรหลายอย่างรวมถึงในเรื่องของครอบครัวด้วยรวมถึงในเรื่องของงานชิ้นใหม่ๆที่เราทำโปรเจกต์ The Brothers ทำค่ายเพลงทำวงน้องๆ Proxy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเป็นยังไงบ้างครับเพราะว่าเห็นว่าพี่ติ๊กก็ไม่จะกลับไปไหมครับเพราะว่างานมันก็ลงตัวเรียบร้อยแล้วเรื่องผู้จงผู้จัด หรือว่าไงครับ
อาจจะมีอะไรกลับมาใหม่
อ๋อ
รอติดตามตอนต่อไปอาจจะ
comeback เหรอครับ
comeback
อ๋อ
อ่านั้นฝากละครนิดหนึ่งค่ะพี่ติ๊กเพราะว่าจะ
อาจจะ comeback ค่ะ
on air แล้ว
อ่า ค่ะ
อ่าโอเคได้
สองคนที่เป็นตัวแทนหมู่บ้านใช่ไหม <laughs> เอ่อขอฝากนะครับละครสำหรับณวันนี้เนี่ยครับคือวันที่ห้ากันยายนหกหกนะครับพรุ่งนี้ลมพัดผ่านดาวจะออกอากาศเป็นตอนแรกในวันที่หกกันยายนเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
ถูกต้องค่ะ
แล้วก็หลังจากนี้ไปทุกๆคนจะได้มีโอกาสดูในทุกๆวันจันทร์ถึงพฤหัสบดีนะครับ แล้วก็เวลาในการออกอากาศก็อยู่ประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับเป็นผังใหม่ของทางช่องเจ็ดครับขอฝากด้วยนะครับสำหรับละครเรื่องลมพัดผ่านดาวกับนักแสดง
ไม่มีใครเลย
อุ่นหนาฝาคั่งมากนะครับทั้งอ้ำพัชราภาเข้มหัสวีนะครับแล้วก็ มิวสุประสิทธิ์ โสภิตภา และเจษฎาภรณ์ผลดีครับ
เออแล้วแสดงว่าคุณภาพ
<laughs> มามามาแอบเล่นกับเขาด้วยนะฮะ
ได้แต่ก็มีเด็กรุ่นใหม่ๆด้วยใช่ไหมครับในเรื่องนี้
ฮะ อ๋อโอ้เยอะแยะเลยครับ มีนักแสดงรุ่นใหม่ๆของทางช่องเจ็ดด้วยนะครับเยอะแยะมากมายเลยครับต้องขอบคุณนักแสดงหลายๆท่านด้วยนะครับแบบที่วันนี้อาจจะเอ่ยไม่หมดนะครับต้องขอบคุณมากๆเลยรวมถึงทีมงานคุณภาพทุกๆคนด้วยครับ
ค่ะ
แล้วตัวพี่
อ่ะพี่ติ๊กคะขอโทษนิดนึงนะขอถามเรื่องเทียนนิดนึงที่คอมเมนต์
ค่ะ เรื่องอะไรนะคะ
ที่แบบมีดราม่าก่อนหน้านี้อะพี่ติ๊ก
อ่าฮะอ๋อโอเค
อ่ะ
ในเอ่อ Twitter
ใช่ค่ะ
โอเค
เป็นไงบ้างพี่
รู้สึกยังไงบ้างไหมเอ้ยอยู่ๆแบบ อยู่ๆว่าทัวร์ลง ทัวร์ลง
อ๋อ คือผมก็เข้าไปอ่านในคอมเมนต์นะครับคือเราอาจจะไม่เรียกว่าทัวร์ลงดีกว่าผมว่าก็ในคอมเมนต์ก็ก็มีแต่คอมเมนต์ดีๆนะครับแล้วก็ผมว่ามันนานาจิตตังแล้วแต่ว่าคนจะเข้าใจแล้วก็ตีความหมายในแบบไหนแต่ว่าถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปเนี่ยคือผมเป็นคนชอบ เข้าป่าอยู่แล้วชอบวิชาลูกเสือเราเรียนรอดอมาแล้วก็เรานึกถึงว่า เราเอ่อในในยามค่ำคืนนะครับแสงสว่างที่มันถูกจุดขึ้นมาเนี่ยเราจะสามารถมองเห็นในระยะไกล หลายกิโลเมตรซึ่งอันนี้ก็เป็นเพียงแค่ เขาเรียกว่าเหมือนกับเป็น เป็นคำคมอะไรบางอย่างเท่านั้นเองครับ
คือเราไม่ได้อิงเรื่องของการเมืองหรืออะไรทั้งสิ้นเนาะจริงเนาะ
อีกมีเรื่องของธรรมชาติและผืนป่าฮะ
อืม
เพราะมันจังหวะที่ก็คือเป็น
ฮะ
มันมันคาบเกี่ยวพอดีอะ
ช่วงนั้นพอดี
อ๋อ
ครับ
ก็เกี่ยว
ครับ
รู้สึกยังไงบ้าง
แล้วตีความหมายว่าไงบ้างอะฮะ
แต่ว่ามันแล้วตัวพี่ติ๊กเองแบบว่าเออ
มันเรื่องของสีคนก็จะบอกเรื่องของสีการ
อืม
การเมืองอะไรอย่าง
อ๋อ
คนเอาไปโยงอะครับ
เงี้ยค่ะ
อ๋อคือผมว่าก็คือไอ้เรื่องของการโยงเนี่ย จะพูดแบบไหนก็แล้วแต่มันสามารถโยงได้หมดนะครับแล้วก็อันเนี้ยถ้าเกิดพูดถึงว่าในเรื่องของความเป็น เป็นประชาชนคนหนึ่งในสังคมผมคิดว่าในทุกๆคนเนี่ยครับเราสามารถที่จะ พูดเรื่องเอ่อความเป็นอยู่ความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้ได้นะครับแล้วก็ต้องบอกว่า ความรู้สึกของแต่ละคนเนี่ยครับมันมีความแตกต่างกันไปผมว่าเราอยากจะให้มีโอกาสเปิดเสรีในเรื่องของการพูดเรื่องพวกนี้โดยที่ เอ่อมันไม่ใช่ทำให้พึงพอใจไม่พึงพอใจใครแต่ผมว่ามันคือแรงขับเคลื่อนที่เราทำให้สังคมแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ต่างๆรวมถึงองค์ภาพรวมต่างๆของเราเนี่ยครับเคลื่อนไปในทิศทางที่ดีด้วยเหมือนกัน
ครับ ตัวตัวพี่ติ๊กตกใจไหมครับอยู่ดีก็แบบมีเรื่องเกิดขึ้นกับตัวเองทั้งที่ตัวเองแบบไม่เคยเจอเรื่องราวอะไรอย่างนี้ไม่เคยรู้ตัว
ก็ก็เคยเจอมาบ่อยเหมือนกันนะฮะ
ไม่แต่ว่าไม่แบบแบบ
<laughs> ครับ
เราไม่เคยเจอเรื่องพวกนี้เกี่ยวกับ
คนก็แบบคนมาเอามาปฏิปต่อแล้วมาโยงอะไร
อ่าใช่ครับคือผมว่า เราเราต้องไม่ไม่รู้สึกว่า ไม่รู้สึกว่าการที่ใครออกมาพูดหรืออะไรเนี่ยมันเป็นต้องโยงเรื่องของการเมืองเสมอไปนะครับเราอยากจะให้มองให้มุมมุมเปิดกว้างๆแล้วก็แล้วก็มองให้มันเป็นเรื่องของ เอ่อ ความเป็นเรื่องปกติ
ครับ
ของของสังคมเรานะครับครับผม
ครับตัวพี่ติ๊กได้มีการอยากมาออกอธิบายไหมครับว่าสิ่งที่เราโพสต์มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติที่เราได้เจอหรือได้สัมผัสมาอะไรอย่างเงี้ย
คือผมว่า
มันไม่จำเป็นต้อง
ไม่จำเป็นต้องอธิบายไม่จำเป็นต้องอธิบายนะครับ แล้วก็ผมว่าเรื่องแบบนี้เนี่ย ก็ก็จะผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ครับ
นะครับตราบใดที่ผมคิดอยู่เสมอว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ยืนอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องและเราไม่ได้ทำอะไรผิดผมคิดว่าเราไม่ต้องกลัวสิ่งใดๆบนโลกใบนี้เลยนะคะ
แล้วเราได้รับอะไรไหมครับทางครอบครัวหรืออะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีค่ะไม่มีไม่มีครับก็ทุกคนปกติไม่มีใครพูดถึงอะไรเรื่องนี้เลย
อืม
ก็คือหลังจากจบตรงนั้นไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีก
ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกครับไม่มีเกิดขึ้นอีก
ก็ยังโพสต์ปกติ
ผ่านมาแล้วก็ผ่านไป
ตามสไตล์ของตัวพี่ติ๊กอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
หลังจากนี้เวลาการโพสต์เนาะเราต้องระวังแล้วเพราะละเอียดอ่อนเพราะเดี๋ยวนี้การเมืองมันค่อนข้างค่อนข้างที่จะเปราะบาง
อ๋อแน่นอนครับมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเปราะบางแต่ว่าผมก็จะบอกว่าจริงๆแล้ว คือในบาง บางแพลตฟอร์ม เอ่อมันก็คือเรื่องของการที่ทำให้เราได้ ได้ถ่ายทอดมุมมองต่างๆที่เรานึกคิดณตอนนั้นๆนะนะครับซึ่งมันก็อยู่ที่ที่คนที่จะไปจับในเรื่องนี้ตีความต่างๆได้นะครับผมว่าเราอยากจะให้ทุกๆคนได้ได้เปิดใจให้กว้างแล้วก็เปิดโอกาสแล้วก็ มองว่าเรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นสาขาหรือว่างานอาชีพใดๆก็แล้วแต่เนี่ยเราล้วนแต่ เป็นมนุษย์ซึ่งอยู่ใน
ครับ
ในใน ในพื้นที่เดียวกันครับ
พี่ติ๊กครับขออีกเรื่องครับย้ำให้กับแฟนๆว่าตอนนี้อาจจะได้เห็นหน้าตาพี่ติ๊กใแบบหน้าสื่อบ่อยๆใช่ไหมครับช่วงนี้ก็คือ
ได้ครับ
ออกจากป่าเรียบร้อยแล้วทำงานเกี่ยวกับทางค่ายเพลงค่ายเพลงอะไรเงี้ยดันน้อง
ก็อย่างตอนนี้เนี่ยครับก็มามาเป็นผู้จัดลมพัดผ่านดาว แล้วก็ เล่นเองด้วยนะครับ แล้วก็เล่นเองด้วย ดังนั้นเนี่ยแฟนๆละคร ก็จะได้เห็นผมบ่อยขึ้นในฐานะของนักแสดงนะครับ แต่ว่าถ้าในฐานะของเบื้องหลังเนี่ยเราก็ ก็อาจจะมีได้เห็นบ้างเหมือนกัน เพราะว่าบางครั้งเราก็ไปเป็นส่วนหนึ่งของของเบื้องหลังของสิ่งต่างๆเหล่านั้น ไม่ว่าจะเป็นค่ายเพลงวงดนตรีนะครับรวมถึงในเรื่องของละครอันนี้ แล้วก็ อยากจะให้ติดตามต่อ รวมถึงในปีหน้าด้วยว่าอาจจะมีอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้ครับ
ๆก็เรียกว่าปีนี้อาจจะได้เห็นงานในวงการบันเทิงของพี่ติ๊กเยอะมากขึ้นในหลากหลายรูปแบบ
แน่นอนครับในหลากหลายรูปแบบจะเห็นมากขึ้นครับ ก็เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันฮะ
ครับแล้วก็ต้องมาลุ้นเนาะว่าเนวจะกลับมา
รู้อะไรฮะ
Navigator
อ๋อ Navigator
ที่พี่ติ๊กบอกย้ำๆไว้
ก็ น่าจะมีโปรเจกต์ครับ
เออ
น่าจะมีโปรเจกต์
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผมเราพบกันใหม่ครับกับการเดินทางในครั้งต่อไป
เออ
กับ Navigator
โอเคขอบคุณ
แน่นอนครับ ครับผมขอบคุณครับ
ทำท่าด้วย